ดีจ้าสวัสดีค่ะ แงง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  แงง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  จำหน้ากันได้ไหมคะ อ่ะสวัสดีค่ะ เฮ้ย เฟซบุ๊กฉันบ้งเปล่าวะ ฉันไม่เห็นคอมเมนต์น่ะ สวัสดีค่ะ ต้องขออภัยด้วยนะคะบางครั้ง ลืมคำพูดนะคะไม่ได้ ไม่ได้ไลฟ์นานนะคะ ขณะนี้เวลา สิบเก้านาฬิกานะคะวันนี้วันที่ ยี่สิบ วันจันทร์ที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขณะนี้เวลา สิบเก้านาฬิกาหนึ่งนาทีเป๊ะ นะจ๊ะ ช่วงนี้เก็บตัวค่ะเลยไม่ค่อยได้ไลฟ์นะคะแม่ หนูไม่เห็นคอมเมนต์เลยอ่ะกดหนึ่งขึ้นมาได้ไหมคะดันหนึ่งให้หน่อยค่ะ หนูไม่เห็นคอมเมนต์เลยอะค่ะ ไม่เจอนานก็ไม่ได้ไลฟ์ประมาณเป็นเดือนอะเนาะเดือนเดือนเดือนกว่าไม่ได้ไลฟ์สดถ้าไปเห็นที่อื่นมาก็น่าจะเป็นแบบเพจปลอมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ กดเลขหนึ่งให้หน่อยจ้าหนูไม่เห็นคอมเมนต์เลย Facebook เปลี่ยนไปเยอะเลยอะไม่ได้ไลฟ์ ลาวก็ไม่รู้เนาะมันไม่เหมือนเมื่อก่อนเลยอะ ความรู้สึกที่ได้ สัมผัสการเล่น นะคะไม่เหมือนเมื่อก่อนเลยเมื่อก่อนนี่คือแบบซื้อง่ายขายคล่องมาก เดี๋ยวนี้ลาวพัฒนา เหมือนจะบ้าตามหวยไทยไปแล้วหรือเปล่า นะคะ อ่ะกดเลขหนึ่งมาให้หน่อยจ้ะดันเลขหนึ่งมาเลยค่ะ เพราะว่าหนูไม่ได้ไลฟ์ Facebook ค่อนข้างนานนะคะเดือนกว่าๆเลย ก็ แจ้งเตือนช้ามากแล้วก็ คอมเมนต์ไม่ค่อยเห็นเลยต้องเอาอีกเครื่องหนึ่งมาดูเนี่ย นะคะ อ่ะ สามพัน ท่านนะคะว้าคุณดูอลังการงานสร้างอยากสั่งเซรั่มค่ะหมดนานแล้วนะคะเดี๋ยวเอาไว้พรุ่งนี้นะคะคุณแม่ เอาไว้พรุ่งนี้นะคะวันที่เอ่อสอง นะคะ ก็ เฮ้ย เล่นยากเจ๊ใน ตอตอ อะไรวะเจ๊ในตอตอ TikTok หรอเจ๊ตัวจริงไหมคะอีอีออม TikTok ไม่มีช่องนะคะเจ๊ฟองเบียร์ไม่ได้เล่น TikTok นะคะคุณแม่ อ่ะ ว่ามา โอ้ยใบแนวทางไม่มีอ่ะ ทัด เอาใบมีมีใบแนวทางปะ ลาวพัฒนา ในเครื่องนี้มันไม่มีอ่ะ มีบ้านในนั้นอ่ะอยู่ในกลุ่มอ่ะ เดี๋ยวให้คนดูแคป สามพันท่านค่ะสวัสดีค่ะ เจ้ามินโนลา แล้วก็เร็วๆนี้นะคะอาจจะมีเปิดจองบูชานะคะเปิดจองบูชา เหรียญพ่อแก่นะคะเป็นเนื้อ นะคะ ไม่ใช่เป็นเหรียญเป็นอ่าใช้อ่าผงมวลสารนะคะ ในการหล่อรูป นะคะ ในการหล่อรูป นะคะ ไม่เอา จะหายไปไหนกันอ่ะโอเค อ่ะมีปะเจอปะ
มี ในห้อง
ไม่ได้เอาเครื่องหนึ่งมาอ่ะเดี๋ยวเตรียมแคปนะจ๊ะแม่พิมพ์พร้อมเลยค่ะเจ๊หายไปนานค่ะ อู้นานจริง นานไปแล้วเนี่ยว่าไลฟ์สดต้องพูดยังไงบ้างเนี่ยพูดจน เนาะ ลืมลืมไปแล้วว่าว่าไลฟ์สดต้องพูดยังไงบ้างอ่ะ เออ ก็เดือนกว่าค่ะที่ไม่ได้ไลฟ์นะคะอ่ะ capture นะคะ เนี่ยลืมไปแล้วกลับกล้องไงเนี่ย
เอาไก่ปะ
อ่ะ ครับโจ ขอบพระคุณมากค่ะ สอง โอเค เดี๋ยวจะให้ดู ตัวเหรียญ เศียรพ่อแก่หรือปู่ฤาษีบรมครูนะคะ คือตัวตัวนี้เราจะใช้ ผงมวลสารนะคะ เป็นมวลสารแบบว่าผ่านพิธีการปลุกเสก
นั่นน่ะแฟนนั่นน่ะ
ให้ดูอะไรหรือ
แฟน
อ๋อนี่ให้ดูในรูปก็ได้อ่ะ หายไปนานเลยเจ๊จ้า ก็จะเป็นแบบนี้นะคะปู่ฤาษีบรมครู นะคะ หนุนในเรื่องของณเมตตา นะคะ โชคลาภมหาเสน่ห์นะคะเดี๋ยวเราเปิดจองน่าจะไวๆนี้แล้วค่ะแม่ แล้วก็มีน้อยมากๆเลย นะคะ ใครมีกระเป๋าน่ารักน่ารักสามารถพกติดใส่กระเป๋าตังค์ได้นะคะ สวยมากนะคะแม่ ตอนแรกเราเราปล่อยไปแล้วเราปล่อยเราปล่อยให้เราปล่อยให้บูชากันไปแล้วก็คือสองอ่าสองร้อยสองร้อยตลับแรก นะคะ ในราคาแบบจุกๆไปแล้วแต่ไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยเห็น เนาะแล้วก็ไม่ได้ไลฟ์ได้แต่โพสต์อย่างเดียวเดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยว่ากัน นะคะ
ไม่เกี่ยว งานกันใจเกี่ยวอะไร
เจ้ามินโนลา
อะไรวะ
ก็ตั้งแต่ เนาะ ทำไมเจไม่ไลฟ์สดเลยอ๋อช่วงนี้พักค่ะพักผ่อนนะคะ ก็ตั้งแต่เราทำเหรียญ นะคะ เสียนพ่อแก่ตัวนี้มาก็คือเนาะ เก้าสองเบาๆ ประมาณหกสิบใบได้ได้อยู่ได้อยู่ เพราะว่าสามตัว สามตัวที่เราให้เราให้เก้าสองห้า นะคะก็เลยซื้อเก้าสองติดไปด้วยเก้าสองสองห้า อะไรเหรอ รอบนี้ไม่มีธูปหรอครับเจ๊อยากได้ครับอ่าเอาไว้เป็นวันพรุ่งนี้นะคะ เก้าสอง เกือบหกสิบใบประมาณห้าสิบหกสิบใบแหละได้อยู่
อืม ก็ทำแบบนี้นะครับ อืมก็เชื่อ
ลาวให้สองค่ะสองศูนย์สองห้า
ไม่กินมัน
แล้วก็สองแปดเม็ดเดียวเน้นๆเลยก็คือสองหกสามตัวเจ็ดสองหกค่ะ นะจ๊ะ อ่ะ โอเค คอมเมนต์ไม่ขึ้นเนาะขึ้นแต่แบบว่า คนนั้นกำลังรับชมเปมิกาสุขสง่ากำลังรับชม อะไรเงี้ย มีแต่ขึ้นว่ากำลังรับชมกำลังรับชมอ่ะไม่ได้ไม่ไม่เห็นคอมเมนต์เลย